ว่าไงครับ
เข้าเรื่องเลยนะคะ
ครับผม
รักเขาไหม
รักครับว่าไง
เพราะวันนั้นที่บอกว่าจะไม่คุยด้วย จะคุยด้วยอีกไหม
เรื่องอะไรครับ พูดว่าอะไร
อ้าวก็วันนั้นเนี่ย ที่บอกว่าไม่ต้องคุยกันอีก
หมายถึงถ้าอารมณ์เป็นอย่างนี้ไม่ต้องคุยกันอีก
แล้วตอนนี้อยากคุยด้วยอยู่หรือเปล่า เขารู้ว่าเธอต้องจะต้องกลับไปร้านตระกูลเลยใช่ไหมเพราะว่าเมื่อวานอยู่กับป๊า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 บอกว่าพี่เป็ดต้องกลับมาร้าน
อยากนะ ใช่เป็นหัว
ฮะ หัวเลยเหรอ
ใช่
นี่ก็คือ
เฮ้ย
เรายังคุยกันได้อีกหรือเปล่า หรือว่าต้องยังไง
คุยได้นะแต่ว่าน่าจะต้องบอกคนอื่นว่าไม่ได้คุยกันแล้ว
อ๋อ
ทำได้ไหม
แบบนี้ อีกแล้วเหรอ ทำได้
เพราะว่า ไม่อยากให้ใครทำตามอ่ะ
อืมเพราะว่าดับขึ้นมาเป็นหัวถูกไหม
ใช่ครับ แต่ถ้าอยากมีกันมันก็ต้อง เข้าใจแหละ แล้วคนที่ฝากมาก็คือ พี่แจ็คด้วย
อือฮึ แล้วถ้า พี่แจ็ค ของดับถามว่ายังคุยกันไหมดับจะตอบว่าอะไรทั้งที่วันนั้นเขาก็ เป็นคนพาเรามาคืนดีกันไม่ใช่หรอ
ก็ใช่แต่ก็มีแค่พี่แจ็คไงที่รู้ คือคนในแก๊งคนอื่นไม่มีใครรู้ไง
แล้วคนที่เขามากับเราวันนั้นล่ะ
เขาไปทำอีกแก๊งหนึ่งคนละแก๊ง
ถ้าเขาถามเราจะตอบว่าคุยไหม
ใครอะ
พี่ชายดับไง
ถ้าพี่แจ็คถามก็ตอบตรงๆแค่นั้นไม่ได้ยาก
ก็คุย เนาะ
ใช่
แต่ถ้าคนอื่นถามบอกว่าเราไม่ได้คุยกันแล้วใช่ไหม
ใช่ เพราะตอนนี้คนที่นำ ดับรอดับกับตระกูลเนี่ยแล้วคนที่นำ21ก็คือ ดับอะตอนเนี้ย พี่เจไม่ได้นำแล้ว
ถ้าตอนนี้ แล้วตอนนี้ กลับเข้าหรือยัง
ยังอีก5 วัน
ทำไมไม่กลับเข้าเลยล่ะ
ไม่อยากปลด cooldown
เท่าไหร่
ไม่ต้องหรอกเพราะว่ามันต้องใช้ อะไรหลายๆอย่าง
แบบว่า
ให้ได้เวลาพักบ้างไง5 วันก็เดี๋ยวกลับไปก็แค่เต็มที่แค่นั้น
เขาจะมีแฟนเป็นหัวตระกูลเลยเหรอนิง โอ้ my god แต่วันนั้นเขาขออะไรเธออย่างหนึ่งได้ไหม
ว่าไงครับ
รับอย่าพูดคำนี้แบบว่าแล้วที่แบบว่าพูดออกมาเลยได้ไหมอะ
ก็ปกติก็พูดนะ เพราะว่า
ไม่
ต่างคนต่างร้อนอะ ก็ไม่ต้องคุยกันดีกว่า
เราแต่เราไม่ควรพูดอะไรที่แบบนี้ไงเหมือนเราจะ จบกันไปเลยอะ
เธอคิดว่าถ้าสมมติว่าเขาจะพูด เขาจะทิ้งใครสักคนหนึ่งเขาจะพูดว่าอะไร
ไม่รู้ เราเลิกคุยกันไหม
เออ ก็คิดได้นี่
เอ้าแต่คำนี้มันก็เหมือนเป็นคำบอกเลิกกันหรือเปล่า
แล้วเวลาเขาพูดตรงๆ เขาพูดชอบพูดว่าอะไร
เราเลิกคุยกันเถอะ
เออ
ก็พูดให้ฟังว่ามันแบบว่าคนฟังไงต่อให้ความหมายเธอจะเป็นแบบไหนแต่เขาฟังแล้วเขารู้สึกไม่ดี
ใครรู้สึกไม่ดีอะ
เขา แล้วเธอก็รู้สึกไม่ดีด้วยเหมือนกัน
รู้สึกดีดิ
เอา รู้สึกดีเรื่อง
อะไรนะ
รู้สึกดีเรื่องอะไร
รู้สึกว่า for infin อะ
คืออะไร เรายังแอบเจอกันได้ไหม
ได้
เรายังแบบแอบเป็นแบบว่าคนรักกันแอบเจอกันได้ไหม
ได้
feel แบบในหนังอะแบบว่าแอบพ่อแม่แอบคนอื่นเจอกันเป็นดาราอะไรเงี้ย
ได้งั้นเวลาเข้านอนก็ ไม่ต้องล็อกหน้าต่าง
แอบเจอกันได้ไหมเอาไม่ใช่สิ ไม่ได้มีบ้าน เธอมีตังค์ซื้อบ้านไหมล่ะ
ไม่มีอะ
เดี๋ยวเขาจะเก็บตังค์ซื้อบ้านแล้วเธอมาอยู่บ้านกับเขาโอเคไหม เขาอยากให้เธอมาอยู่บ้านเขา
ฮะ
แต่เขาจะไม่โทรหาเธอมั่วโอเคไหมแต่ถ้าเธออยากโทรหาเขาเมื่อไหร่โทรได้แต่เขาจะพิมพ์แชทไว้
อยากมีบ้านเหรอ
อืม
งั้นวันที่หนึ่งก็แต่งสองคู่เลยไหมล่ะ
ฮะ ใครบ้าง
พี่ใหญ่ชาบูไงดาบหลอด
เราได้
เราเล่นเราเล่นเราเล่น เฮ้ย
ล้อเล่นหรอ ล้อเล่นเข้าใจไหม ฮึ ฮึถ้าเธอไม่ขอเดี๋ยวเขาขอเธอเอง เก็บตังค์อยู่ แต่ยังไม่ได้สักบาทเลยเดี๋ยวเก็บตังค์เดี๋ยวไปขอเอง
เดี๋ยวไปอยู่ไอ้นี่ก็ได้เนาะ เดี๋ยวไปอยู่ รีสอร์ทก็ได้
เอาให้มีที่เป็นนางฟ้าสวรรค์บอก ช่วยขอด้วย รีสอร์ทกระบี่ปะ อะ
พูดเรื่องอะไรเนี่ย
เอาก็รีสอร์ทไงเธอไม่รู้จักเหรอ เธอได้ซองแล้วใช่ไหม การ์ดแต่งงานอะ
ยังเลย
เขาได้แล้วอะเหมือนพี่ใหญ่ยังไม่เจอเธอมั้ง
ใช่อีก5 วันจะมาเป็นผู้นำแล้วนะ
อืม
เจอ ลูกนายพลนะ
ลูกนายพลเหรอ
เฮ้ยเจอนายพลนะ
นายพลเหรอ
ใช่
เป็นแฟนนายพลได้ไหม
เดี๋ยวกลับไปใช้หัวสีน้ำตาล
แบบว่าเป็นเมียนายพลได้ไหม ไม่อยากเป็นแฟนแล้วอะ
ใจเย็นๆบ้าง
กับเธอเรื่องแบบนี้เขาไม่ใจเย็นอะ
ใจเย็นๆบ้าง
อืม
หลอดใจเย็นบ้าง
ใจเย็นๆบ้างเรื่องอะไรครับ
ไอหลอด
อะไร
ไอหลอด
อะไร ทำไมถึงเรียกอย่างนี้อ่ะ ป๊าป๊าดาบเรียกเขาว่าหนูหลอด
ไอหลอด
เขา เรียกว่าที่รักสิ
ไม่
ที่รักเร็ว
ที่หยด
แบบว่าเขาจะไม่โทรหาเธอมั่วมั่วมั่วนะ แต่ถ้าวันนี้น่าจะโทรได้อยู่มั้งใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่หลังจากนี้น่าจะพิมพ์ข้อความไว้อย่างเดียว
ใช่ครับถ้าไม่ตอบก็ยุ่งอยู่นะครับ
อืมห้ามยุ่งกับคนอื่นนะ
โอ้ย กับ 21 แล้วยุ่งกับใครได้ครับ
โอ้ย โอ้ย
กับคุณยังแทบจะไม่ยุ่งเลย
วันนั้นเห็นนะ
วันนั้นเห็นอะไรครับวันไหนวันไหนอ่ะพูดดิพูดสิอ่ะพูดสิ
เห็นนะ เห็นนะ บีบีอยากขึ้นเสียงใส่เขาไม่เห็นแล้วไม่เอาไม่เอา
พูดเลยพูดเลยเราพูดเลยพูดเลยมันจะได้เคลียร์กันไปเลยพูดเลย เอาสิ
ไอแฮทใส่เขาดิ
พูด
รักดาบ
พูดสิ
รักดาบไง
เอ้าไม่พูดแล้วมันจะเคลียร์กันไหมพูดสิ
เอาวันนั้นเขาส่องกล้องไปแล้วเจอดาบเข้าแอร์ดรอปแล้วดาบต่อย21เลดี้
เฮ้ยผมบอกว่าขอโทษครับผมต่อยผิดครับ
เหรอ
ไม่ถามล่ะ
ถามได้ไงล่ะ
เนี่ยคิดไปเองเหรอก็ชอบคิดไปเองเนี่ย หัวมันก็คิดไปเองอยู่อย่างนั้นน่ะ
โอ้ย
ไม่ถามแล้วจะรู้ไหมอ่ะ
อืม มัน แต่เขา ไม่ถามดับหรอกเขาถาม21เลดี้
โอ้ ไร้สาระมากเลยนะ รู้ว่าไม่ชอบเขาอะถามเราก็ได้
เอ้ยไม่เคยบอกก็ไม่ชอบนะ
แหมการกระทำมันออกเจ๊
ไม่ใช่นะ
แหม
ไม่ได้เป็นไรซะหน่อยปกติ
คำพูดคำจามันออกเจ๊แหมอาการออกเยอะเกิน
ไม่มีนะ
เฉอ มีอะไรถามเขานี่ไปถามเขาไปถาม21เองแหมไม่ชอบเขาก็ไม่ยอมไม่พูด
เอ้ย ตอนนี้เธอเป็นประชาชน
แล้วทำไมอ่ะตีปะล่ะ
อะไรอ่ะ
เป็นนักเลง ขาสั้น
เฮ้ยใจเย็นดีดับใจเย็นดีโอ้ หัวร้อนเกินไปปะ
ไอหลอด
ว่าไง หมูรับ
ไอหลอด
อะไร อะกอนนี่แครอทครับแครอทครับ
หลอด หลอดหลอดไม่ชอบให้ผมเรียกไอหลอดเลย
เอ๊ะ
มีอาการมีอาการ ไอหลอด
ครับเฮียว่าไงครับเฮีย ครับเฮียดับว่าไง ใครยังไม่หายอีกเหรอ
ใช่เพราะว่าไข้เธอไม่ดาด เพราะว่าหิวไก่ก็เลยต้องไก่มาได้มับ
หาย กลับมาแล้วไม่ใช่เหรอ ขอโทษวันนั้นที่เขาเลือกที่จะไม่คุยเพราะว่า
ไข้ก็ยังไม่หายเพราะว่าไข้ที่ชน
ชน เขาเป็นคนที่ใช่ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าดับขาดเขาไม่ได้หรอก
เพราะว่าไข้เธอไม่ดาด
เพราะว่าเขาสวย เขาสวยเขารวยเขาน่ารักเขาคารมดีเขาปากหวานเขารักดับที่สุดดับเลยขาดเขาไม่ได้
คือตรงๆว่าที่ไปไหนที่ไม่ไปไหนเพราะว่าไม่เจ้าชู้เว้ย <laughs> พูดตรงๆเลย
นาทำไมพูดแบบนี้ล่ะ มันไม่มีข้อดี
เออพูดตรงๆเลย
เออมันไม่มีข้อดีอย่างอื่นเลย
게임을 가시다.
คือมันไม่มีคำว่ารักหรือไม่มีอะไรชมแฟนตัวเองเลยใช่ปะจะหาแค่ข้อดีข้อเดียวมันไม่ได้หรือเปล่าวะ อืม เอาใหม่ตื่นมาแล้วเอาใหม่แต่จำความไม่ได้นะ ตายห้ามจำความนะ อินโลหน่อยโล
โอ้
ขอพูดขอฟังข้อดีของเขาหน่อยได้ไหมที่อยู่กับเขาอะ อืมอืมขอฟัง
หน้าลิง ร้องเหมือนหมาเวลาเห่า
แป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง อะข้อที่หนึ่ง
หน้าเหมือนลิง
อ๋อ ครับ หน้ามันลิง แค่นี้เหรอ ลิงจักจักหรือเปล่า
ข้อที่สองก็ เห่าเหมือนหมา ไหนลองร้องสิหมาร้องไง
อะ มา
ใช่เหมือนบีเกิล
ข้อที่สามค่ะ
เหมือนลิงอยู่แล้วนี่เพราะว่าวันนั้นโดนไอ้นี่นี่เป็นลิงนี่
อันนี้คือข้อดีใช่ไหม
เป็นลิงที่เกาะนี่เห็น เห็นอะไรนะบอกว่าคุณอะไรนะ คุณทีเอ้ยคุณเดอะไวเฮาให้ทำ ที่ลำระบำชาวเกาะ
ไม่เขาให้เธอพูดข้อดีของเขาไว้เธอ
ก็นี่ไงข้อดีไงเป็นลิงได้เป็นหมาได้
มันคือเหตุผลที่เธอยังอยู่กับเขาเหรอ
ใช่
แล้วถ้าคนอื่นทำแบบเขาได้อะ
ไม่มีหรอกไม่มีใครเพี้ยนขนาดนี้หรอก เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่มีใครแปลกขนาดนี้หรอก
เขาให้ดาพูดใหม่อะเอาใหม่ อยู่กับเขาเพราะอะไรอะ
เสียงเหมือนหมา เป็นลิงก็ได้ด้วย เอาตรงๆเลยเอาพูดตรงๆเลยเอาพูดถามมาอีกทีจะพูดตรงๆละอะ
เหตุผลที่เบบียังอยู่กับเขาคืออะไรเหรอคะ
หนึ่งเลยนะพูดว่า ไม่เป็นไร คือเป็น สองเลยนะชอบคิดไปเอง แล้วก็ชอบไม่ถามคนอื่น สี่นะพอขึ้นเสียงใส่แล้วขึ้นเสียงกลับ ก็งอแงว่าขึ้นเสียงทำไมทั้งๆที่ทำก่อน ห้านะบอกตัวเองใจเย็นมากทั้งๆที่ตัวเองใจร้อนที่สุด หกพูดว่าชอบเขาแต่จริงๆแล้วไม่ชอบเขาปากไม่ตรงกับใจ
เพราะว่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุดแค่หกข้อก่อนนะ เดี๋ยว เรา เราบีบีบีต้องเดี๋ยวนะเออ เก็บกดไหม ถามตรงๆเลย ที่พูดมานี่ความในใจใช่ไหม มันไม่มีคำชมหรือข้อดีที่เขาให้เธออธิบายในตัวเขาที่คบกันมาเลยนะ
ก็นี่ไงข้อดี
มันคือความในใจของเธอ
เอาแล้วเขาไม่เข้าใจความหมายยังไง
ปกติคนข้อดีเขาต้องชมแบบเธอน่ารักเขาเลยอยู่กับเธอ อะไรแบบนี้สิ อันนี้เหมือนเธอระบายความในใจอะ เอาใหม่ได้ไหมเขาให้เธอแก้โอกาสแบบแก้ตัวครั้งสุดท้ายอะ ทำไมยังอยู่กับเขาพูดมา
เวลางอนแล้วชอบเงียบ
บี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 ไม่ใช่ละเอาใหม่ บี ชมสิชมชมชม ชมชม
โอเคโอเค มามามาเอาจริงละมา
เอามา
เล่นอาวุธโหด เล่นมีดเก่ง อุ้มโหด ขับรถคือที่สุด แหกคุกเก่ง อ่ะข้อดี
ทำไมที่เธอพูดมามัน มันเหมือนไม่ใช่เขาเลยว่าที่เรา เราไปฟังคอนเสิร์ตด้วยกันได้หรือเปล่า
ที่ไหนเหรอ
ที่มินิคอนเสิร์ตที่เดิมไง
ไม่ได้
ไม่ได้หรอ
น่าจะ ยืนได้แต่ว่าอาจจะต้องยืนห่างกัน
แต่เมื่อกี้ที่บีพูดเขาหรือบีอะ
เอางี้นะหัวเราะอร่อย อ้อยหวาน จักสานดี ประเพณีวิ่งควาย
<laughs> ควาย
เอา
ゲーム開始だ。
เอาอุตส่าห์บอกคำขวัญนะ คำขวัญจังหวัดผมเลยนะ เอา